คนต่อไป แครอท ไอ้คาเลน <laughs> ไม่ใช่เบบี้บอย มีกี่ชุดวะ เอ้า มึงเคลียร์หน้าไอ้ส้นตีนเนี่ย fuck you โยโฮโยโฮโยโฮโฮย เป็นจนสุรัตแบบสุดรู้ไม่ได้ฝ่าทำ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ดูแม่งทุกชุดเลยนะครับคือแบบว่า ได้ลืม โอเคเอาไว้ทำปกคลิป โอเค ขอทำปกคลิปทำปกคลิป นะจ๊ะ baby boy เอาล่ะ ไอ้จังบอกว่าเร็วๆนี้นะโอเค เร็วๆนี้เหมือนเดิมไอ้ส้นตีน <coughs> คาเรนล่างนกฮูก โอเคจบสิ้นตอนนี้ ว้าอย่าเข้านี่ดิ คาเรน ตีน่าจะมีเสียงเพลงเสียงคนตีนอะไรผมไม่สนละอ๋อมาแนะนำทีมไม่เหรอ คือตอนนี้ต้องการทำคลิปอย่างแรงนะครับ เพลงที่ตลาดเปิดหาพ่องแรงขนาดนี้ เปิดก็ดังทางเปิดให้พ่องฟังเลยวะเหี้ยเอ้ย ตลาดหรือคอนเสิร์ตไว้เหี้ย เล่นไม่พระใหญ่โตเลย โอเคโอเค ผมก็อยู่ห่างจากตลาดอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตลาดขนาดนั้นเลย <laughs> เหี้ยมันเปิดโคตรดังอ่ะ บ้านของคนที่อยู่ใกล้กูบอกได้เลยว่าแม่งต้องมีแจกหมัดจัดส้นตีนกันบ้างอ่ะ บ้านของคนที่อยู่ใกล้อ่ะ แครอนไม่ใช่แครอนเนี่ย <laughs> แครอนอะไรวะ แครอของเราก็มีแค่ชุดเดียวนะครับ หมายถึงของผมนะชุดเดียว อันนี้มันให้ซื้อให้เราซื้อ อย่าเพิ่งออกดิออก รีบออกทำไมโอ้ยมือ ไม่ดี ว่าเลย ผมจะดูแม่งชุดๆเลย แล้วก็ไปเล่นแม่งทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา อาจารย์เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะไอ้ส้นตีนกัปตัน ข้อมูลหน้าเหมือนเดิมไม่น่าเปลี่ยนแปลง โยโฮโฮโยโฮโฮโยโฮโฮโฮ เคลียร์ thank you thank you โอ้ อ๋อมันใช้ไอ้พวกนี้เป็นหลักแล้วเนี่ย อย่าง <coughs> นี้นี่เอง ใช้ไอ้พวกนี้เป็นหลักสินะ รับชาบโรเจดัด รับชาบเรเจดัด Kallen นี่มาเนื้อเรื่องอันไหนวะ เป็นไปได้ก็อยากเอาไปเล่นอยู่นะว่าไอ้พวกตัวละครเก่าๆ พวกที่ไม่เคยเห็นหน้ามันโผล่มายังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้ เล่นจากที่ผมเล่นบทที่34 30 35มา มันไม่โอเคนะครับมันต้องมีคอมมีอะไรที่มันเยอะแยะกว่านี้ เราค่อยไปใส่เดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องเล่นแบบนี้ไปก่อน เล่นพอที่เนื้อเรื่องพอได้
館長の優しさが感じ取れたわ。
การจะอ่านเนื้อเรื่องมันต้อง อัดคลิปได้ราวๆ3 ชั่วโมงขึ้นไปนะ บางตอนนั่นก็3 ชั่วโมงขึ้นไปต้องอ่านคลิปให้ได้
しないよ。
คู่มือมนุษย์ อาจารย์ก็บอกว่าเร็วๆนี้นะ แค่ Kallen นี่น่าจะตายแล้วนะเว้ยคุณผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องไหนเรื่องนี้แล้วมะ Kallen เนี่ยน่าจะตายแล้ว ออโต้มันจะไปช่วย Kallen หรือสักอย่างลืมแล้วไม่ได้ดูไม่ได้เล่นไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านด้วย คนเล่นให้ดูก็ไม่มีด้วยหามันนี่ คนเล่นให้ดูก็ไม่ค่อยมีครับในเรื่อง เขาเล่นก็ไม่รู้เรื่องแล้วบางที เขาเล่นอะไรยังไงมันก็งงด้วยอ่ะจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ คลิปก็ดูงงนะครับ <laughs> ต้องหาช่องให้มัน ช่องที่เล่นเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีเลย ถึงมีมันก็ไม่ถูกใจเท่าไหร่อ่ะมันต้องสมบูรณ์แบบสำหรับผมอ่ะ ต้องสมบูรณ์แบบทุกเม็ด ทุกสตางค์ ไม่งั้นมันจะไม่โอเค ผมจะไม่โอเคกับมัน เข้าใจตามนี้นะจ๊ะ baby girl ชุดนี้น่าจะเหมือนเดิมมั้ง โอ้ยเหี้ยชุดแม่งก็รัดเกินบางที รัดง่ามตูดไอ้เหี้ย
この服、意外と合ってるわ。館長ありがとう。この服から
ชุดแมวเหมียวว่ะ
館長の優しさが感じ取れたわ。
ให้เราซื้อเหรอ โอเคเจอสักทีคา เรนติโน เคียน่าไปใกล้ๆไม่
今日のことは
กูไม่ได้คุยกับมึง I am a Kiana Fuck you fuck you นี่มีแค่ชุดเดียวโอเคเลย
次はどこで仕事すればいい？
โอเค ขึ้นช้าเว้ย
館長ったら。
Kallen นี่มีชุดเดียวโอเค
休憩時間。我慢には限度があるのよ。
โอ้ยคันหัวเว้ยคันหัวไม่รู้เป็นอะไร
晴れた日は嫌だ。強烈な日差しは苦手よ。
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย <laughs> คันหัว คันหัวว่าไหนเอาสำลีมาปั่นวะ บ้า หนังหมาว่ะ
館長の期待を裏切ったりはしないよ。
หนังหมาว่ะ
今度やったら承知しないわよ。
守りたい人が
ฟุตที่2โอเค
禁止エリアへの侵入は罰せられるわよ。
อย่านะ Kallen กูเฟกยอกมึงนะ กูเฟกยอกมึงนะ Kallen อย่านะ ระเบิดพลัง โยโฮโฮโยโฮโฮโยโฮโฮโฮ เป็นจนฟารัดแบบฟูไม่ได้ฟารัด <coughs> มันร้องยังไงต่อวะ ไอเซนไคเจอร์แม่งเอ้ย มันไม่มีท่อนเพลงเนื้อเพลงเต็มๆคำหรอวะ ดอยคำอะไรทำนองนั้น ดอยคำอะไรประมองประนอง <laughs> ประนองนั้น ประนอง จิ้มแจ่วดีไหมประนองเนี่ย โอ้ Kallen อยู่นี่เฮียจะทิ่มตาแล้ว กูไปไหนวะ Kallen โอเค Kallen <coughs> ตัวละคร มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยว ไอ้แค่หน้าแค่หน้าโอ้อยู่นี่เฮียแม่งจะทิ่มตายโง่แม่ง <laughs> คอตูมไม่แค่คอตูมเดียวนะโอเค เดี๋ยวนะ Kallen คาเรนคาเรน คาเรนคาเรน ไม่มีหรอวะมองไม่เห็นเลยอะ อะไรวะ โอ้ไม่น่ามีอะคุณผู้ชมไม่น่ามี ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยนะครับตาค่อนข้างถั่วเล็กน้อย ตาค่อนข้างถั่วถั่วต้มอร่อยดี fuck you
館長の
ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอันไหนมีอันไหนมีหรือไม่มีก็โอเคละ
館長の期待を裏切ったりは
ไอตัวที่เหลือมันตัวไม่ค่อยเยอะนะไม่ต้องห่วง ตัวละครที่เหลือตัวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันจะเล่นมันจะสบายกว่าเยอะเลย
休憩時間。
ตัวแรกๆพวกแรกๆมันเยอะไงนะครับเขาทำเยอะ ทำไม่ดูงบอ่ะทำไม่ค่อยดูงบเท่าไหร่ จะหนักจะเต็มเลย โอเคเล่นระดับ A ก็พอนะ ถ้าเล่น S เนี่ยมึงตายบอกเลย คาเรนล่างแรก ดูเหมือนต้องเล่นระดับ S แล้ววะ ยังไงวะ ไม่ A ก่อนแล้วกัน มันต้องมีตัวนี้โอ้พอดีเป๊ะเลยนี่หว่า ไม่โอเคหรืออะไรยังไงผมค่อยตัดคลิปก็ได้นะ มันเป็น Professional อยู่แล้ว Professional <laughs> Professional must cry I am Nigga blind Saya Enterprise
覚悟はできた？
นังมา นังมา บูวีด็อกเอา ไม่ได้เหรอวะ เคน่า ปลดปล่อยพลังที่แท้จริง
私の番。
前に進もう。
ทำไมใช้ QTE ไม่ได้กันนะ Kallen ช่างแม่งเถอะ หมอยดำดินเนี่ย เฮ้ยอ่ะ โย โย อย่างนี้เองเข้าใจแล้ว เล่นยังไงพอจะเข้าใจแล้ว ความสามารถของพี่ไม่เกินคณามือ อุ้ย ย่า อุ้ยอ่ะไส้เดือนไส้เดือนมุดดิน เอา SP มาให้กูฟะ เออ โอ้ย SP มึงก็ยังไม่ถึงเนาะอีกแค่นิดเดียวเอง ว้าว It's my time It's my time เฮ้ยมีกังหันลมว่ะ มีกังหันลม กังหันไม้ แล้วขอดูก่อนว่ามันจะหายไปตอนไหน มันจะหายไปเร็วๆนี้ไหม โอเค perfect puzzle ตัวเนี้ย ต่อสู้มัน ไม่ได้วะ โอ้ย Kallen โคเลติโน ร้อนเว้ย ใครปิดแอร์วะ ไม่มีแอร์ <laughs> เอาไพมอนโอ้โหก็ยังอุตส่าห์ออกมาเนาะ ไพมอนก็ยังอุตส่าห์ออกมาว่ะ ไพมอนเหมือนจะถูกสไตล์กับเราไพมอน โยโหโห้ย ระดับ A แหละเล่น S มึงตายอ่ะ เล่น S มึงตายชัวร์ อันนี้มีชุดเดียวโอเค บิ๊กเดียว ซิกบาย ใส่ R N บายเอาก็ไม่กูไม่ใส่มาแล้ว หมอคันจะพูดไม่ใส่ตัวละครมา อยู่ในทีมหมดแล้วโอ้โหอ๋อมันเป็นร่างอวตารนี่เฮีย มันเป็นร่างซ่อนเงื่อน อยู่ในทีมหมดแล้วเหรอหมายความว่ายังไงวะ อ๋ออีเคน่าส้นตีนยังอยู่ในทีม <laughs> มันเป็นร่างอวตารของเคน่าไอเวเนี่ยกูว่าอยู่ส้นตีนเลยวะ ร่างนี้หรือเปล่าเอาร่างนี้แหละ โอเคไปไกลๆโบเนียมึงไม่ยุ่ง เอามา เซียนท่านเซียนโอเค โอเคสมบูรณ์แบบ let's go boy โอ้ยอะไรกัดผมวะเนี่ยคันไอ้เหี้ย แสบตาแล้วตอนนี้ เบาหวานขึ้น นี่อัจฉริยะไมโคร เฮ้ยอะ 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 อุ้ยอุ้ยเหี้ย เอ้ยแคนนอน เอ้ยยิงก็ได้วะแบบนี้ก็ได้นี่หว่าเจ๋ง โอ้ย โมเคเกสแคนนอนโมเคดันแคนนอน ฮะ อัจฉริยะไมโคร โอ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ยหลบเร็วสวย ปืนใหญ่แคนนอน ชาร์จชาร์จ เออ เฮ้ยสวย มันเก่งวะไอหมอนี่ หลบเร็วหลบเร็วเข้าเล่น โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเต็มหัวเลย อุ้ยอะ ฮะฮะ เออ ใจเย็นดิเพื่อนชาย เชี่ยแล้ว ขออภัยครับรถยนต์มาเหี้ย เสียงมันดังมากครับกลัวกลัวกลัวมันแรงเกินไป ช่า สนับสนุนโดยเฮลมี แต่คิดว่าจะเอาชนะกูได้คิดผิดแล้วเอาไม่ขี้อ่ะ ปัง เอาไม่ขี้อ่ะ ว้าว ยังไม่เตะกูจะใส่ โย้ย
火薬装填完了。
อัสลาพิเซอร์ อ๋อยิงรัวอย่างเดียว เอาดิครับมัสซิเมซัน เอาหมดซะแล้ว เอ็กตีมเอ้ย โอ้โห บาสเกตเขาวันทอ อย่าทำพี่อย่าทำพี่ไว้ดิ โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย เปลี่ยนตัวดิเฮียเปลี่ยนตัว <laughs> จบสิ้น แม่ย้อย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ X ทีม เย้ โอเค เมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ก็อยากใช้ QTE ไง
かすらない私が守る。
ว้า ไพมอนแม่งกอกก็จะแบบ bye bye อย่างเดียว จะ bye bye อย่างเดียวนะไพมอนนะ เดี๋ยวกูจับหั่นศพจิ้มแจ่วเขาเลย ระดับ ไปดีวะ ตัวสุดท้ายตัวกลัวมันสู้ไม่ได้เว้ยตัวสุดท้ายเนี่ย
館長の期待を裏切ったりはしないよ。
สู้ไม่ได้เพราะว่าเล่นของกระจอกกันไป ใส่อะไรดีวะ ใส่ของโหดเลย พี่เมย์สายฟ้าเอ็กซ์ตรีม ทีมนี่นะมั้งนะเอาเซียนออกดิ ก็ไม่ได้ดีว่ะ ตัวสุดท้ายเป็นระดับ A เหรอวะ โอเค A แหละ A แหละ เดี๋ยวเราค่อยเอาเซียนปราบ monster ให้เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าอย่าฆ่ามันเหมือนเดิม ห้ามฆ่ามันเหมือนเดิมก็พอ
戦闘開始。
อิชิโนไคซิง อุ้ยอะไรวะ อุ้ย เมสแม็กซ์ โอ้ยยิงปืนก็ได้วะ อ๋อ สวย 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 อยู่อ่ะ เอาหรือเปล่าครับพี่ นี่ไง คำเตือนสนามรบพลังของบอส ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าเอาไปกินซะ มาซิเบรี่อะ อะไรวะ โอ้ตั้งประการปืน ตั้งป้อมปืน เอาไปกิน แมสซิมาโย อ๋อไม่ QTE ได้ไหมวะ มาลองดิ โปเนีย สวย เหมือนจะ QTE ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร โอ้ไม่ได้วะช่างแม่งเถอะ อุ้ยอะ ออกมาเลยไอหุ่นกระป๋อง รวมพลังในเคีย เรียบร้อย ร่างนี่เหมือนจะใช้ปืนเป็นหลักนะครับ
人類の盾、簡単に破れはしないわ。
โอ้สนั่นหวั่นไหวเว้ย ตลาดคลองถมคลองนัดเนี่ย ตลาด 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 ตลาดพ่อง <laughs> ตลาดโอเมกอ ตลาดโอ โปรโตคอลโอเมก้า โปรโตคอลโอเมก้า 39เอ็กซ์ตรีม อย่าปักจะปักกันนำปักไกปักเกยปักเกยปักเกย ชิโนให้ชิง เอาเซียนมาก่อนเลยแรก เซียนต้อง นี่ไง ตีประกาศยังไง เอาทำไมไม่โจมตีกูวะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าพี่ชาย เออ ฮั่นแน่ เอ็กซ์ตรีม เกาะระเบิดครับพี่ เอาแล้วเหรอ กูแหกเกาะมึงได้ไหมล่ะ แหกเกาะพี่สิ เอาไปกิน มัดแคนนอน อุ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ครับวะ แหกกฎพี่สิ เอาแล้วนะ เอาเลย มัดแคนนอน เอ้ย ให้มึงได้ทุกท่าตอนนี้ เซียนมาช่วยหน่อย ตายยากไว้หมอนี่ เออ เอ้ย มาร์คแคนเซอร์ โอ้โห มีหมุนให้ดูด้วย อัจฉริยะ
カスラナ一族の栄誉は私が守る。
จบแล้วสำหรับ Kallen หรือเปล่าวะ น่าจะ Kallen นั่นแหละ
なんで新しい服に着替える？
อะไร <laughs> ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ